อ่าสี่เกมที่เหลือเราที่ที่ที่เราเคยคุยกับนักบอลตั้งแต่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลของ ลีกสองเราก็บอกว่า เราคุ้มค่าที่สุดแล้วที่เราได้ขึ้นมาเล่นไทยไทยลีกนะครับแต่เราทุกแมตช์ที่เราเล่นเราต้องสู้ทุกเกมเพื่อตอบแทนแฟนบอลแล้วก็เพื่อแสดงศักยภาพของนักฟุตบอลของเราเพื่อที่จะให้เล่นให้รู้ว่าพวกเราก็สามารถที่จะต่อสู้กับทีมใหญ่ๆได้หลายทีมครับ ดูจากสถานการณ์ฟอร์มของชลบุรีนะครับเราเราคิดว่าสถานการณ์เหมือนตอนนี้โมเมนตัมของชลบุรีมันจะตกลงเราก็หวังที่จะเอาสามแต้มในบ้านเรา เพื่อมอบให้แฟนบอลลำปางเหมือนกันครับ ครับวันนี้เราก็ เราก็ทำการบ้านมาในเรื่องที่เราจะมาเล่นกับบุรีรัมย์วันนี้ครับแต่มันมีข้อผิดพลาดที่เราไปเสียประตูเร็วนะครับจากลูกคอร์เนอร์ทั้ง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 สองลูกก็ว่าได้นะครับเพราะว่าลูกแรกก็โดนโหม่งที่เสาแรกแล้วก็ลูกที่สองก็มาโดนโหม่งแล้วก็มันเหมือนจะเป็นแฮนด์บอลแล้วก็เป็นเสียจุดโทษไป แต่แต่แต่เราก็ยังพยายามยังเล่นตามที่เราซ้อมมาอยู่ครับเพื่อที่จะไม่ให้บุรีรัมย์ยิงเราได้เยอะในครึ่งเวลาแรกเพราะว่าในครึ่งหลังเราเราเราพร้อมที่จะสู้เพราะว่าเราวางแผนมาอย่างนี้แล้วครับ
คำถามเพิ่มเติมไหมครับ
มอง